สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปู่เทพ
สิบปีลำเศร้าปีลำจะค่อย
เห็นกวางมายำมัง
อืม
เอ
จะค่อยมาพอกัน
อ แม่นอยู่ สวัสดี เอฟ ซี
ครับผม
นะครับ ทั้งคนกับช้าง เพชรพารวย นารีภักดี และบ่าวทิดแก่น แล้วก็อ้ายพ่องพ่องนะครับหลายๆช่องที่กำลังถ่ายทำปู่เทพลุ่มน้ำห้วยทับทัน อยู่ในขณะนี้นะครับ ใกล้นะครับ จากอู้อีสานตอนใต้พี่น้อง เพื่อมาหาอีสานทางพี่ ค่าน้ำมันรถก็ก็ไกลแล้วนะครับ แลนหาคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่นอนเบิงอยู่ทั้งบ้านนะครับ ขอบคุณที่ที่ที่อุตส่าห์เบิงนะครับ เบิงบอ่าอ้ายพ้องพ้องบ่าวติแกนนะครับ คนกับสร้างและก็นารีภักดีนะครับ อุตส่าห์เบิงให้มันจบเด้อพี่น้อง ฝากปู่เทพไว้น้ำอกน้ำใจน้ำแน่นะครับ ถ้าเลขของท่านตรงกับเลขปู่เทพ เมียนเมามันเลยพี่น้องนะครับ เป็นเลข ผีอยากกินปลาดุกนะครับ ผีอยากกินปลาดุกต้นอ่าพี่น้องก็เคยเบิ่งได้หลายคนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสำหรับงวดนี้มักมักแห้งก็คือสามศูนย์ห้า ห้าศูนย์สามพี่น้องมักนำผมบ่ห้าศูนย์สาม สามศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์ สามศูนย์แล้วก็สามห้าลืมบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลย ก็คือเลขตัวเก่าที่มันยังบ่ทันออก ก็คือเลขแปดเก้าส่งเสริมรัฐบาลไทยบ่ส่งเสริมเล่นการพนันใต้ดินครับ พี่น้องทั้งประเทศบางครั้งนะครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเฮากับบ่ทันฮู้ว่าอ้ายพองพองบ่าวทิดแก่น คนกับสร้างนาลีนะครับ มาทายผู้ใดเนาะตรงนี้มันที่ไหน ที่นี่คือลุ่มน้ำห้วยทับทันนะครับอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นฤาษีบ้านๆครับฤาษีบ้านนอกนะครับ ให้เลขนะครับกับพ่อกับพ่อได้ปนอยู่พี่น้อง พ่อได้ปนอยู่ ฉะนั้นพี่น้องทั้งประเทศก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผลครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้นะครับ โดยเฉพาะ ห้าศูนย์สาม ศูนย์ห้าศูนย์สาม นะครับ พี่น้องลงทุนได้ นะครับลงทุนได้ บ่เสียหายนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกันไว้ เก้าแปด เก้าแปดมาแต่ไส เก้าแปดมาจากผีมันอยากกินปิ่งปลาดุกพี่น้อง มันก็เลยบอกเลขเก้าแปดนะครับงวดมึงหนึ่งหันนั่นมันบ่ออกมันออกเก้าหนึ่งนะครับมันย้อนออกที่ผมให้เพิ่นเก้าหนึ่งมันก็ออก ผมให้เพิ่นหาสองสองหามันก็ออก ผมให้เพิ่นแปดหามันก็ออกแต่มันออกย้อนหลังหมดทุกอย่างเลยงวดนี้ถ้าบ่ออกห้าศูนย์สามออกจริงแน่นอนเลยคือเก้าแปดพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ออกห้าศูนย์สามออกเก้าแปดเลยพี่น้องไปสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ทานะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ทาเลยวันนี้ขอบคุณนะครับบ่าวทิดแก่นผู้ซอยฮือผู้ใหญ่เนื้อหอมนะครับ
เก้าแปด
คนกับสร้างอ้ายพ่องพ่องนาลีภักดีหรือเพชรพระรวยผู้งามของเฮานะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม
สรุปแล้วมีตัวใดเนี่ยปู
สรุปแล้ว
ห้า
แน่ๆเลยคือห้าศูนย์สาม
ครับ
นำมันโหลดพี่น้อง
มีแต่ได้เมียนเมาหรือเปล่าครับ
เมียนเมาย่านที่อันนะห้าศูนย์สามนี่นะครับเก้าแปดนำเมียนเมาเลยพี่น้อง
มีแค่นี้
พี่น้องตัดเอาเองนะสามศูนย์กับห้าศูนย์กับสามห้ามา
ตอนนี้ตอนนี้บ่ครับ
แม่นซ้ำนี่แข็งๆเลย
อ่ะ
บ่ออกลาตัวเนาะปูเนาะ
บ่ออกหลายโต
อยู่ไกลปานใดก็มาหาปู่เทพละ
ชัดป่ะครับนี่
ไว้ครับ
ชัดครับ
ชัดป่ะครับ
ชัดครับ
ชัดครับ ตัวเลขบ่หลายเด้อพี่น้องห้าศูนย์สามกับเก้าแปดนะครับ
เน้นๆเลย
ใจประสงค์ตัวไม่จังได้แบกขวนมา ใจประสงค์ตัวปลาจังพายแหมาพร้อม
ครับ
อืม
<laughs> เพิ่นว่าไปอ่ะ
ห้าศูนย์สามเก้าแปด
แมนเม็ดเดียว
ถ้าบ่เม็ดเดียว
เก้าแปด
เอาทั้งเทิงทั้งหลังด้วยพี่น้อง
แมนมันจะหลายครับวันนี้
มันตัวไหนปู
มันเมดสุโตเลย
มันเมื่อไหร่ครับแตงอ่ะ
ครับโมเมนว่ามันบ่มีมือแดงได้มีมือแดง
เอาผมมาหมันปูมานี่กดีแตงวันที่สิบหกพอดีตัว
ถูกเป๊ะเก้าแปดห้าศูนย์สาม
เออ เอา มันเมื่อนี้นะปูเนาะ
จัดไป
เอาแตงวันที่สิบหกพี่น้อง
สาธุครับโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนครับ
สาธุสาธุครับ
สาธุ
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ครับออก
กับเก้าแปด
ห้าศูนย์สามออกเก้าแปดเมียนเมาแล้วพี่น้อง
เมียนเมาเลยครับ
ครับเอาพี่น้องเด้อโอ้ผมเห็นหยังนะปูน่ะ
เนาะ ดุนๆมาหา
อีหยังนะปู
สีพึ่ง
ยกขึ้นมาทั้งพันเลยนะครับคือหยังครับ
อ๋อพี่
อ๋อ
ครับครับ
น้อง
นี่
นี่คือเครือเถาหลง
นี่ครับเอาทั้งนี้ ครับ
นะครับ
โอ้เอามาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งกันนะครับปู
ครับ พี่น้องสนใจ
นี่
ติดต่อคนกระส่างได้เลย
นี่ครับพี่น้องนี่
ครับ
มีพุทธคุณอย่างไรเนาะครับปู บอกให้เพิ่นฟังหน่อยครับ
นี่คือ ตะกรุดเครือเถาหลงแดง เครือเถาหลงดำเขาเรียกว่า ผมนางใหม่ กับผมฤาษีนะครับ อิทธิฤทธิ์ช่วยนะครับป้องกันคุณไสยก็ได้ได้เด่นในโชคลาภไผบ่เคยถึงเลข เอาไปใส่เบิ่งได้ครับไผเมียจมให้ดุดุเอาไปคล้องเบิ่งเมียสิบ่ด่าไผผัวมักมีกิ๊กเอาไปใส่เบิ่งผัวสิอยู่เฮือนนะครับไผค้าขายบ่ดีคนบ่ใครเข้าร้าน เอาไปไว้หน้าร้านเบิ่งมันเข้าไปมันหลง มันว่าสิซื้อร้อยหนึ่งมันซื้อฮอดแปดร้อยบ่ได้พี่น้อง
โอ้สาธุ
มันเป็นจังซั่นก็สั่งก็เอิ้นว่าเครือเถาหลงบ่
ครับ
นะครับ พี่น้องช่อง
เครือเขาหลง
อ่า ครับ ช่องอ้ายพ้องพ้องบาวตะแกนหรือเพจพระรวยนะครับถ้าแม่น เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ ติดต่อไปที่คนกระส่างได้เลย มันมันเฮงๆรวยๆปังๆครับ
สาธุสาธุครับผม
เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับผม
โทรมาได้เลยนะครับ
ติดต่อสอบถามหรือว่าเช่าบูชากันได้นะครับเครือเขาหลง เขารักเขาหลง
อ่ะตัวเลขก็ได้แล้วช่วยบ่
บอกทำนี่ละได้ฮอดโชคฮอดลาภได้ฮอดทุกอย่างส่วนแนวเฮามื้อนี้
เจ้ได้หอบโชคหอบลาภได้หอบวัตถุมงคลเหรอ
ครับผมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็ขอบคุณนะครับปู่เทพมากๆนะครับผมที่ให้แนวทางนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น